อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ส่อง3ผู้รักษาประตูจอมหนึบแมนยูคนใหม่ ใครเหมาะสมที่สุด และเพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นคนนี้ อันดับ 1 เดียโก้ คอสตาผู้รักษาประตูจากปอร์โต เป็นผู้รักษาประตูอีกคนที่แมนยูกำลังจับจ้องที่จะดึงตัวเข้ามาเสริมทัพให้ได้ สำหรับคอสตาลงเฝ้าเสาให้กับปอร์โตในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 38 นัดรวมทุกรายการ แบ่งเป็นการแข่งขันในลีก 30 นัด แชมเปี้ยนส์ลีก 8 นัด โดยฤดูกาลนี้เกมในลีกโชว์ฟอร์มดี เสียไปเพียงแค่ 19 ลูกเท่านั้น แถมเก็บคลีนชีทได้ถึง 15 นัด สำหรับคอสตาได้ก้าวมาเป็นแกนหลัก คนสำคัญของทีมชาติโปรตุเกสในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ผ่านมานี่เอง ก็ต้องบอกเลยว่าผู้รักษาประตูชาวโปรตุเกสรายนี้ เป็นนักเตะที่มีการเล่นฟุตบอลแบบสมัยใหม่ สามารถใช้เท้าเล่นได้ดี ออกบอลแม่นยำ ข้อนี้เป็นจุดเด่นของเจ้าตัวที่เข้ากับระบบของแมนยูที่เน้นบิวอัพเกมจากแดนหลัง แต่เนื่องจากเจ้าตัวมีส่วนสูงเพียงแค่ 186 เซนติเมตร อาจเป็นจุดอ่อนเมื่อต้องมาเล่นในพรีเมียร์ลีกที่มีสไตล์เกมบุกในลูกกลางอากาศ อันดับ 2 ยานโอบลัก ผู้รักษาประตูทีมแอตเลติโกมาดริดในด่านชาวสโลวีเนียรายนี้ทำให้เห็นแล้วว่าเขาคือผู้รักษาประตูระดับเบอร์ต้นๆของโลก เขาพาทีมตาหมีประสบความสำเร็จมากมาย แถมตอนนี้สัญญาของเจ้าตัวก็กำลังจะหมดลงในปี 2024 และเจ้าตัวก็อาจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัด ทำให้เทนฮากให้ความสนใจจะดึงมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งแมนยูในตลาดซัมเมอร์ โดยโอบลักลงเฝ้าเสาให้กับทัพตาหมีไปแล้วทั้งหมด 392 นัด เสียไป 300 ประตู แถมยังเก็บคลีนชีทได้ถึง 191 เกมเลยทีเดียว ผู้รักษาประตูวัย 31 รายนี้ ตอนนี้ตกเป็นข่าวกับแมนยู เชลซี และสเปอร์ ที่ต้องการลายเซ็นของเขา โอบลักสูง 188 เซนติเมตร รูปร่างใหญ่ เล่นลูกกลางอากาศได้ดี ออกมาตัดบอลได้ เปิดบอลด้วยเท้าแม่น แต่อาจจะช้าไปหน่อย ถ้าหากมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็น่าจะเล่นได้ดี อันดับ 3 ดาวิด รายา ผู้รักษาประตูจากเบรนท์ฟอร์ด นี่แทบจะเป็นเต็งหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่เทนฮากต้องการดึงตัวมาอยู่กับแมนยูในช่วงซัมเมอร์ โดยผู้รักษาประตูชาวสเปนรายนี้วัยเพียงแค่ 27 ปี กลายเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่การเซฟ 142 ครั้ง แถมเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าได้ดี มีสถิติการจ่ายบอลที่เหนือกว่าเอเดอร์สันและอาริซงเบเกอร์ด้วยซ้ำ รายนี้ถือว่าตอบโจทย์เอริกเทนฮากได้เป็นอย่างดี เจ้าตัวสามารถเซตบอลจากแดนหลังไปทำเกมรุกได้ สำหรับการมาของเจ้าตัว ตอนนี้เหลือสัญญาของเบรนท์ฟอร์ดจนถึงช่วงกลางเดือน 2024 เจ้าตัวย้ายมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงปี 2019 ก่อนพาทีมเลื่อนชั้น จากนั้นก็เป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติสเปน และก็เคยเบียดดาวิด ดิเคอาตกไปอยู่ที่มานั่งสำรองมาแล้ว คนนี้ถือว่าเหมาะสมที่สุดที่แมนยูจะปิดดีลในซัมเมอร์นี้ เพราะแทบไม่ต้องปรับอะไรมาก เพราะเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว บรูโน่ เฟร์นันด์กองกลางตัวเก่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกย่องฝีเท้าอเลฮันโด กานาโชปีกดาวรุ่งรุ่นน้องว่าไม่ธรรมดา กำชับให้มุ่งมั่นพัฒนาต่อไป กานาโชเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองพร้อมทำประตูปิดท้ายให้แมนยูเอาชนะวูฟแฮมป์ตัน 2-0 ก่อนหน้านี้ปีวัย 18 ทำผลงานแจ้งเกิดได้เต็มตัวในการเล่นให้กับปีศาจแดงจนได้รับการขยายสัญญายาวจนถึงปี 2028 เรารู้ว่ากาน่าสามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้เขามีความรวดเร็วเขาเอาชนะคู่แข่งได้ในการดวลแบบตัวต่อตัวเขาทำหลายสิ่งหลายอย่างได้อย่างยอดเยี่ยม เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับฤดูกาลแรกที่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีก ที่มีโอกาสได้ลงเล่นเยอะมากและก็ทำผลงานได้คงเส้นคงวาด้วย อย่างไรก็ตามเขายังคงต้องพัฒนาต่อไปเราทุกคนรู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ให้กับเราและเราไม่ต้องรีบเร่งกดดันเขามากนัก อนาคตของเขาต้องทำผลงานให้ดีกว่าปัจจุบันเพราะเขามีศักยภาพที่จะเก่งยิ่งขึ้นกว่านี้